วันนี้นะครับยังอยู่บทแรกอยู่บทที่ 6 เราพูดถึงแรงงาน เราพูดถึงการว่างงานไปแล้ว ใช่ไหมคราวที่แล้ว การว่างงานก็คือคนไม่มีงานทำ แรงงานนี่อายุตั้งแต่กี่ปีขึ้นไปครับ15 ปีขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็มีข้อยกเว้นคืออะไรบ้าง เรียนหนังสืออยู่เป็นแม่บ้านทำงานบ้าน หรือว่าเจ็บป่วย พิการหรือว่าเป็นพระ หรือว่าคนที่ไม่เต็มใจทำงานก็ไม่นับว่าเป็นแรงงานนะครับ วันที่1 พฤษภาคมของทุกปีเนี่ยก็คือวันแรงงาน นะแล้วอันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ ประมาณกว่า100 ปีแล้วนะ สะท้อนถึงคนที่ เป็นชนชั้นแรงงานเนี่ยเรียกร้องสิทธินะ แล้วก็ประชดประชัน อันนี้เขาก็พูดถึงพีระมิดของ capital แปลว่าทุน capitalist ก็คือระบบนายทุน และ capitalist system เนี่ยก็คือระบบของ นายทุนหรือทุนนิยม เป็นพีระมิดหมายความว่า ชนชั้นล่างสุดเนี่ย ก็คือเป็นชนชั้นกรรมกรหรือแรงงานลูกจ้างเนี่ยก็แบกน้ำหนักเอาไว้ใช่ไหมเป็นฐาน แล้วคนที่มาเป็นนายทุนก็นั่งสุขสบาย กินเลี้ยงอยู่ไม่ต้องทำงาน แต่ได้รับผลตอบแทน ของเงินลงทุนใช่ไหม เรามีเงินอยู่ดีเราก็ได้ดอกเบี้ยเราไม่ต้องทำงานเราก็มีเงินกินสุขสบายแต่ในขณะที่ลูกจ้างหรือกรรมกรเนี่ยก็ทำงานหนักแต่ได้ค่าตอบแทนต่ำแต่คนที่เหนือกว่านายทุนก็คือทหาร วันดีคืนดีทหารก็เอาปืนมาขู่ มาปฏิวัติ ใช่ไหมก็มีอำนาจเหนือกว่านายทุน ขึ้นเหนือจากนายทุนขึ้นมาเขาก็พูดถึงว่าศาสนา ก็หมายถึงว่าชนชั้นปกครองเนี่ยใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้คนเนี่ยอยู่ภายใต้การ ปกครองเป็นคนดีไม่ประท้วงไม่ปฏิวัติ ไม่อยู่นอกกฎนะศาสนาก็เป็นคนที่ ทำให้สังคมเนี่ยมัน อยู่เป็นระเบียบ และสุดท้ายที่เหนือกว่าชนชั้นปกครองก็คือเงิน อยู่บนสุด และสะท้อนว่าเงินเนี่ยซื้อได้ทุกอย่าง นะ เงินยังอยู่เหนือ นักการเมืองอีกนะ สั่งได้ อันนี้ก็คือสะท้อนว่าสุดท้ายระบบทุนนิยมเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้คือทุกคนก็ทำงานรับใช้เงิน แล้วก็มีความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำในสังคมความเหลื่อมล้ำเราเรียนไปแล้วใช่ไหม เมื่อคราวที่แล้ว ความเหลื่อมล้ำหรือความไม่เท่าเทียมกันก็คือคนจนกับคนรวยเห็นไหม คนจนทำงานหนักเงินเดือนต่ำ คนรวยทำงานน้อยแต่ได้รับเงินตอบแทนสูง ยกตัวอย่างสองคนนี้เกิดมาเหมือนกันวันเดียวเวลาเดียวกัน อีกคนหนึ่งเกิดมาในครอบครัวชาวคนยากจน คนยากจน ก็ทำงานได้เดือนละ 15,000 เรียนหนังสือทำงานได้เดือนละ 15,000 แต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งเกิดวันเดียวเดือนเดียวเวลาเดียวกันแต่เกิดมาในครอบครัวคนรวย ไม่ต้องทำงานแต่พ่อแม่ให้มรดกมา100 ล้าน100 ล้านดอกเบี้ยเงินฝาก 5% ดอกเบี้ยเงินลงทุน 5% เท่ากับปีละเท่าไหร่ ปีละ5 ล้าน 5% ของ100คือ5ใช่ไหม5 ล้าน5 ล้านเท่ากับเรามีเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ หาร12หาร10ก็ได้500,000เท่ากับคนเนี้ยนั่งกินนอนกินไม่ต้องเรียนหนังสือก็มีเงินเดือนเดือนละ500,000สมมติว่าหาร10เนี่ยเดือนละ400,000 500,000ในขณะที่คนหนึ่งเกิดมาไม่มีมรดกไม่มีเงินทุนทำงานเหน็ดเหนื่อยได้แค่ 15,000นี่คือความเหลื่อมล้ำความแตกต่างกันของระบบนายทุนนะฮะ และคนที่ทำงาน 15,000เงินส่วนหนึ่งก็ไปกู้นายทุนมา ผลที่ได้จากการทำงานก็ต้องเอาไปให้เป็นดอกเบี้ยของนายทุน นะอันนี้ก็คือสะท้อน ในยุคอดีตก็เลย มีเขาเรียกว่า ยูเนียนสหภาพแรงงาน รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องสิทธิ นายทุนให้จ่ายค่าแรงให้เหมาะสม นะก็เป็นที่มาที่ปัจจุบันมีพวกสหภาพแรงงานใช่ไหม รวมตัวกันเพื่อจะมีพลัง ประท้วงหยุดงานเป็นต้นเพราะว่าถ้าเมื่อใดที่นายทุนเนี่ย เอาเปรียบมากเกินไป คนก็จะทนไม่ไหว นะก็จะรวมตัวกันหยุดงานรวมตัวกันประท้วง นายทุนส่วนใหญ่จะกลัวสหภาพแรงงานนะไม่อยากให้มีสหภาพแรงงาน ก็อันนี้ก็เป็น ความหมายนะคร่าวๆใน สำนักสถิติแห่งชาติก็เป็นคนรวบรวมนะสำนักสถิติแห่งชาติก็เป็นคนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพวก คนงานคนทำงานนะตามนิยามที่เราได้เรียนไปคราวที่แล้ว ย้ำว่าผู้รอฤดูกาลเนี่ยไม่นับว่าเป็นผู้ว่างงานตามสถิตินะ ไม่นับว่าเป็นผู้ตกงานนะ เป็นผู้มีงานไม่ใช่ผู้มีงานทำแล้วก็ไม่ใช่ผู้ตกงานแต่เป็นผู้รอฤดูกาล ดังนั้นแรงงานรวมทั้งหมดก็เท่ากับ ผู้ทำงานมีงานทำบวกผู้ว่างงานแล้วบวกผู้รอฤดูกาลคือแรงงานรวมใช่ไหมคราวที่แล้ว ต้องมี3กลุ่มรวมกันนะ GDP ศักยภาพแปลว่า หมายความว่า ความสามารถ ที่ประเทศนั้นๆเนี่ยสามารถทำได้เต็มที่สามารถทำผลผลิตได้เท่าไหร่ ผลผลิตมวลรวมประชาชาติก็คือ GDP ศักยภาพก็คือ ผลผลิตของประเทศความสามารถที่ทำเต็มที่อย่างเต็มประสิทธิภาพได้เท่าไหร่ นะ GDP gap ก็คือว่าถ้ามันทำต่ำกว่าความสามารถก็คือเรียกว่า gap แปลว่าอะไรช่องว่าง gap ช่องว่างช่องว่างระหว่างความสามารถ สูงสุดกับที่ทำได้จริง นะถ้าทำได้จริง เท่ากับศักยภาพลบกันก็เท่ากับศูนย์แสดงว่าไม่มีช่องว่างใช่ไหม ไม่มีช่องว่างก็แปลว่าประเทศนั้นคือมีประสิทธิภาพทำงานเต็มที่แต่ถ้าเกิดช่องว่างก็แปลว่า GDP ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยผลผลิตที่เกิดขึ้นจริงมันไม่ถึงขั้นที่สูงเท่ากับที่ความสามารถที่ทำได้ นะครับ อันนั้นก็เลยเกิดเป็น GDP gap นะ GDP gap เนี่ยก็ เกิดขึ้นสาเหตุหนึ่งก็คือว่าเกิดจากคนตกงาน คนว่างงาน คนว่างงานก็หมายความว่า จริงๆแล้วคนน่ะมีความสามารถทำงานได้แต่เขาไม่มีงานทำทำให้เขาไม่ได้สามารถใช้ความสามารถของเขา ดังนั้นความระดับผลผลิตที่เกิดขึ้นจริงก็คือ ยังต่ำกว่าที่เขาสามารถทำได้จริงเพราะยังมีคนว่างงานที่ไม่ได้ใช้ไม่ถูกนำมาใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด นะฮะนี่ก็คือ เป็นความหมาย ในต่างประเทศเขาเคยทำวิจัยมานะถ้ามีอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้น 1% ถ้ามีคนตกงานเนี่ยร้อยละ 1% 1% ของคนไทยก็ประมาณ 300,000 1% ของอัตรา กำลังแรงงานเนี่ยของคนไทยคือประมาณ 300,000 350,000 1% ของคนว่างงานที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ GDP หรือรายได้ของประเทศเนี่ยลดลง 2.5% นะลดลง 2.5% อันนี้คือ ผลการวิจัยของต่างประเทศนะแต่ถ้าในกรณีประเทศไทยก็ ขึ้นอยู่กับ พื้นฐานของแต่ละประเทศอาจจะไม่เท่ากัน ก็ต้องไปทำวิจัยเอาเก็บรวบรวมข้อมูลมาวิเคราะห์นะฮะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง นะครับ เปอร์เซ็นต์ของ GDP gap หรือช่องว่างของ GDP ก็คือ เปอร์เซ็นต์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะ เปอร์เซ็นต์ที่เปลี่ยนแปลงไป GDP ที่จะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็คือคำนวณได้จากอัตราการว่างงาน ที่เกิดขึ้นล ด้วยอัตราการว่างงานตามธรรมชาติอัตราการว่างงานธรรมชาติที่เราถือว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเป็นพื้นฐาน ถ้าอัตราการว่างงานที่เกิดขึ้นจริงเท่ากับอัตราการว่างงานธรรมชาติก็ถือว่าเต็มประสิทธิภาพแต่ถ้าสูงกว่า ก็ เอามาคูณด้วย 2.5 อย่างเช่นสูงกว่า 1% ก็1ก็เท่ากับ 2.5 นะถ้า 2% ก็2คูณ 2.5 ก็ได้ 5 เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในปี 1998 อเมริกาเนี่ย มีอัตราการว่างงานเท่ากับ 7.4% ปัจจุบันอเมริกาก็ว่างงานประมาณนี้มีคนตกงานประมาณ 20 ล้านคน นะประเทศที่เจริญแล้วมีการว่างงานประมาณเนี่ย 8-9% มีคนตกงานประมาณ 20 ล้านคนเพราะว่าประชากรอเมริกาเนี่ยประมาณ 300 ล้านคน นะตอนปัจจุบันนี้ ตกงานเยอะมากนะครับ อัตราการว่างงานของอเมริกาเนี่ยเท่ากับ 5.8 แสดงว่าเขาเกินมาเท่าไหร่ครับ 7.4 ลบ 5.8 ก็คือที่เกิน ที่ต่ำกว่าศักยภาพ ถ้าเต็มศักยภาพคือว่าทำว่างงานแค่ 5.8 แต่นี่คือว่างงานเกินกว่าธรรมชาติ ก็เอาส่วนที่เกินเนี่ยมาคูณด้วย 2.5 ก็จะกลายเป็นเท่ากับ GDP ของเขาลดลง 4% กว่าที่ เขาควรจะได้รับ ต่ำกว่าความสามารถศักยภาพของเขานะครับอันนี้ก็คือ คร่าวๆเกี่ยวกับ เป็นกฎของโอกุลนะโอกุลเขาเป็นคนพิสูจน์โอกุลคือชื่อของ นักวิจัยนักเศรษฐศาสตร์ที่พิสูจน์นี้ขึ้นมานะครับ อันนี้มาถึงเรื่องที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือดัชนีผู้บริโภค เคยได้ยินไหม ดัชนีราคาผู้บริโภคกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการเนี่ยไปสำรวจราคาของทุกจังหวัดเลยแล้วก็รายงาน ส่งข้อมูลมาให้แกนกลาง เก็บรวบรวมราคาสินค้าของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ แต่ละจังหวัดมีราคาไม่เท่ากันนะสินค้าเช่น ภาคเหนือสมมติว่าจังหวัดเชียงราย ข้าวจานละ35แต่กรุงเทพข้าวจานละ40เป็นต้น ราคาสินค้าทั่วประเทศไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยต้องไปสำรวจ นะ แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็มาคำนวณ CPI หรือดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ Consumer แปลว่าผู้บริโภค Price แปลว่าราคา Index แปลว่าดัชนี นะ Index แปลว่าดัชนี ดัชนีราคาผู้บริโภคก็หมายความว่าราคาที่ผู้บริโภค ซื้อสินค้าเนี่ย นะครับคือราคาผู้บริโภคก็คือพวกเรานั่นเอง นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดระดับราคาเฉลี่ย นะระดับราคาเฉลี่ยของสินค้าและบริการต่างๆนะครับ ระดับราคาเหล่านี้จะถูกนำมาคำนวณเป็นอัตราเงินเฟ้ออีกทีหนึ่งอันนี้เขาแบ่งสัดส่วนให้ดูก่อนว่า
สไลด์ต่อไป
เขาไปสำรวจมาว่า 100% ของชีวิตเราเนี่ย บริโภคใช้เงินเป็นสัดส่วนยังไง เขาสำรวจมาเลยนะทั้งประเทศ เช่นปี 2550 เนี่ย เรามีเงิน100 บาทเราใช้เงินไปในการซื้ออาหารและเครื่องดื่มเนี่ย มากถึง 33% นะ อีก60 กว่าเปอร์เซ็นต์เราใช้ซื้อสินค้าที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่ม ยกตัวอย่างเราซื้อพวกเสื้อผ้ารองเท้าเนี่ย ประมาณ 3% ของเงินเดือนเรา ของรายได้เรา พวกสุรา นะ ยาสูบบุหรี่ ประมาณ 1.6% สมมติเรามีเงินเดือน 10,000 บาท 1.6 ก็คือ เท่าไหร่ 10% ก็คือ 1,000 1% ก็คือ 100 1.6 ก็ประมาณ 160 บาท ถ้าเรามีเงินเดือน 10,000 บาทเราจะ บางคนบอกมากกว่านี้ใช่ไหม อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งก็เกินแล้ว 160 อันนี้คือเฉลี่ยทั้งประเทศนะก็มีทั้งบางคนสูบบางคนไม่สูบ อันนี้ก็เป็นค่าเดินทางค่าเรียนหนังสือ เขาก็ไปสำรวจมานี่คือ สัดส่วนการใช้จ่าย ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมาคำนวณ เป็นดัชนีราคาผู้บริโภค นะครับ ทีนี้เรามีความแตกต่าง2อันนะฮะว่าดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยมีดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไป กับดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน นะทั่วไปก็คือเอาสินค้าทุกชนิดเนี่ยมาคิดนะ ดัชนี ราคาผู้บริโภค ทั่วไป นี่คือเอาทุกชนิด ที่ จะหาข้อมูลได้เนี่ยมาคิดนะครับ แต่อีกอันหนึ่งคือดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน พื้นฐานนี่หมายความว่าเอาเฉพาะตัวหลักๆแล้วก็ตัดตัวที่ บิดเบือนออกไปนะครับ อันนี้เคยออกข้อสอบว่าดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานต่างกับดัชนีราคาผู้บริโภคยังไง ผู้บริโโภคทั่วไปยังไงก็หมายความว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานเนี่ย จะต่ำกว่าผู้บริโภคทั่วไป นะฮะ เขาจะไม่เอา รายการที่เป็นอาหารสดที่มีการราคาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลเช่น อะไรครับทุเรียนผลไม้ก็นะอาหารสดเช่นพวกเนื้อหมูเนื้อไก่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ และสินค้าประเภทหนึ่งที่ไม่มีความแน่นอนก็คือสินค้ากลุ่มพลังงานเช่น น้ำมันแก๊ส เพราะว่าสินค้าประเภทนี้เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลหมายความว่าถ้าในฤดูกาลมันก็ถูก แต่ถ้านอกฤดูกาลมันจะแพง ดังนั้นการแพงของสินค้าประเภทนี้ ไม่ได้เป็นปัจจัยมาจากเศรษฐกิจแต่เป็นปัจจัยมาจาก ฤดูกาลซึ่งมันไม่ได้สะท้อนถึงเศรษฐกิจที่แท้จริงนะ อีกอันหนึ่งคือพลังงานเนี่ย มันแปรผันตามราคาตลาดโลก เช่นราคาน้ำมันนะเศรษฐกิจเราจะดีไม่ดีราคาน้ำมันมันก็ เปลี่ยนแปลงไปตามตลาดโลก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาสองกลุ่มนี้มาคิดมันจะทำให้ดัชนีที่คิดออกมาได้เนี่ยไม่ได้สะท้อนภาวะ เงินในประเทศ อย่างแท้จริงเพราะว่ามันมีผลจากภายนอก มาบิดเบือนดังนั้นเนี่ยเขาจึงตัดกลุ่มพวกนี้ออกไปก็เลยได้เป็นพื้นฐาน ผู้บริโภคพื้นฐานนะ เหลือแต่รายการที่เคลื่อนไหวตามกลไกตลาดที่แท้จริง ไม่ได้มาจากผลกระทบที่ควบคุมไม่ได้ปัจจัยภายนอก นะครับแต่ถ้าบริโภคทั่วไปเนี่ยเอาหมดเลยมาคิด นะเอาทุกอันมาคิด แต่ทุกอันในที่นี้ก็อย่าลืมว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของคนที่ไปเก็บข้อมูลด้วย เพราะไม่ใช่ว่าจะเก็บทุกอันในประเทศได้จริงๆก็เอาเท่ามากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ที่เวลาคิดออกมานะครับ ถ้าเราเมื่อเราคิดอัตรา ดัชนีราคาผู้บริโภคมาได้แล้วเนี่ยเราก็จะคิดอัตราเงินเฟ้อได้ นะอัตราเงินเฟ้อ เท่ากับดัชนีราคาผู้บริโภค ถ้าอัตราเงินเฟ้อปีปัจจุบัน ก็เท่ากับดัชนีปีปัจจุบันลบปีที่แล้ว หารปีที่แล้วคูณด้วย100ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือทั่วไป ถ้าพื้นฐานก็เอาดัชนีพื้นฐานมาคิดถ้าทั่วไปก็เอาดัชนีทั่วไปมาคิดแต่เป็นสูตรเดียวกันนะเดี๋ยวจะยก ตัวอย่าง นะ ยกตัวอย่าง ถามว่า ถ้ามี ปี 2554 2555 2556 นะ อันนี้ก็โจทย์ก็ให้มาว่า รัฐบาลก็ไปคำนวณ มาแล้วดัชนีราคาผู้บริโภคนะ ปีฐานเนี่ยจะเท่ากับ100ปีฐานหมายความว่า ปีที่เขาอ้างอิงเป็นปีอ้างอิงเนี่ยจะเท่ากับ100นะ ถ้ามันลดลงก็คือถ้ามันเพิ่มขึ้น ถ้าดัชนีราคาเพิ่มขึ้นก็แปลว่าราคามันแพงขึ้นก็แปลว่าเงินเฟ้อ แต่ถ้าดัชนีราคามันลดลงก็แปลว่าเงินฝืดเงินเฟ้อกับเงินฝืดตรงกันข้าม นะเงินเฟ้อแปลว่าราคาสินค้าแพงขึ้นเงินฝืดแปลว่าราคาสินค้าลดลง นะครับ ดังนั้นเขาถามว่า ปี 2555 เนี่ยอัตราเงินเฟ้อกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็มีสูตรว่า อัตราเงินเฟ้อ เท่ากับ CPI ปีที่ต้องการรู้นะ เราต้องการรู้ปี 55 เราก็ต้องเอา CPI ปี 55 ปี ลบปีที่แล้วลบปีที่แล้วก็คือปี 54 แล้วก็หารกับปี ที่แล้ว ก็คือ 54 คูณด้วย100ให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะได้เป็น102ลบ100หาร100คูณ100อันนี้ก็เลขมันง่ายนะตัวเลขมันง่าย สรุปก็คือว่าอัตราเงินเฟ้อเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 2% อันเนี้ย ข้อสอบ final ก็มีคำนวณด้วยนะคำนวณมากกว่า midterm แต่เป็นคำนวณง่ายๆคำนวณแบบบวกลบคูณหารอย่างเงี้ยถ้าเราจำสูตรได้ นะ ทบทวนนะสูตรอันนี้ ปีปัจจุบันลบปีที่แล้วหารปีที่แล้วคูณ100ข้อจำกัดของดัชนีราคาผู้บริโภคนะดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยคิดมาได้ยังไงเนี่ย เราเรียนวิชานี้ไม่จำเป็นต้องรู้นะรู้แค่ว่ามันคืออะไร และมันมีความหมายว่ายังไง แต่การคำนวณเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปทราบถึงขนาดนั้นนะ ดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ย100ก็จะอยู่ในตัวเลข110 105 107หรือ90กว่านะ ตัวเลขพวกนี้นั่นคือ CPI นะแล้วเอา CPI มาคำนวณจะได้อัตราเงินเฟ้อนะครับ ข้อจำกัดของดัชนีราคาผู้บริโภคก็คือว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วไม่ครอบคลุมนะฮะ สินค้า ทั้งประเทศเพราะว่าเป็นความจำกัดของผู้ที่ไปเก็บข้อมูลไม่สามารถไป เสาะหาได้ทุกที่ทั้งหมดนะก็จะมีตกหล่นมาบ้าง นะครับข้อจำกัดประการที่2ก็คือว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถใช้เปรียบเทียบ ราค่าครองชีพ หรือราคาสินค้าระหว่างท้องถิ่นได้ เช่น ถ้าดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ ของกรุงเทพ นะ เท่ากับ102และดัชนีราคาผู้บริโภคของเชียงใหม่ นะ เท่ากับ105ไม่ได้แปลว่าราคาสินค้าของเชียงใหม่แพงกว่าของกรุงเทพเอามาเทียบกันไม่ได้ มันต้องอยู่กับว่า100ของเชียงใหม่เนี่ยเดิมทีมันกี่บาทและ100ของกรุงเทพมันกี่บาท นะ เอามาเทียบอย่างเงี้ยจะมาเทียบว่าอะไรแพงกว่ากันไม่ได้เพราะว่าต้องดูก่อนว่า ตัวฐานของมันเท่าไหร่ยกตัวอย่างนะ100ของกรุงเทพเนี่ย มันเท่ากับ100บาท แต่100ของเชียงใหม่เท่ากับ10บาทง่ายๆเลย ดังนั้น102ของกรุงเทพก็คือ102บาท แต่105ของเชียงใหม่ก็เท่ากับ 10.5 บาทแค่นั้นเอง ถ้าดูอย่างนี้ความหมายที่แท้จริงคือกรุงเทพต้องแพงกว่าเชียงใหม่ ดังนั้นข้อจำกัดก็คือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ย เอามาวัด ราคาเปรียบเทียบระหว่าง พื้นที่ตรงๆไม่ได้นะฮะ อันที่3ดัชนีราคาผู้บริโภคก็อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนเวลาคำนวณเพราะว่า อยู่ที่ตอนเราไปสำรวจไปเก็บข้อมูลนะฮะว่าอาจจะเกิดความผิดพลาดในการรวบรวมข้อมูล และสุดท้ายก็คือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคเป็นค่าเฉลี่ย ไม่ได้บอกว่าราคาทุกชนิดจะต้องเท่ากับ ดัชนีนี้นะมันเป็นการเฉลี่ยเช่นคำว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของอาหารเอาเส้นก๋วยเตี๋ยว เอาเนื้อหมูเนื้อไก่เอาราคาทุกอันเนี่ย มาคิดรวมกันแล้วก็มาถ่วงน้ำหนัก แล้วก็ หามาเป็นตัวเลขตัวเดียว ดังนั้นตัวเลขตัวเดียวเนี่ยมันไม่ได้สามารถมันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยของ สินค้าทั้งกลุ่มนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าสินค้าทั้งกลุ่มนั้นจะเท่ากับตัวเลขนี้ทุกตัวนะครับเป็นค่าเฉลี่ย อันนี้ก็ เคยออกข้อสอบนะว่าเป็นยังไงข้อจำกัด